สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมาในกันนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางงงามกับพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องราคาจับต้องได้นะครับพี่น้องพบกันอีกครั้งนะครับกับที่
เมียว
พี่เอ๋สารคามวัวงามนะครับ สำหรับพิกัดกระตั้งอยู่ที่อำเภอว่าปีปทุมนะครับพี่น้องอยู่ในตัวอำเภอว่าปีปทุม
ลูกตัวน้อยลูกตัวเล็กก็
จังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่ะพี่น้อง นี่มื้อนี้พี่เอว่าได้จัดหนักจัดเต็มพี่น้องมีแต่โตมงามมาให้พี่น้องนะครับในคอกก็มีอีกนะครับเดี๋ยวสิทยอยออกมา
เออทองมา
แม่ลูกกันหลายๆโต
เอาเย็น มาจากไหน ไอ้รุ่น
เอาไปทักทายกับพี่เอได้เลยครับผม เอาพี่เอสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพอดีเสียงมันหลุดครับพี่น้อง
ผมสวัสดีครับ เสียงมันหลุด
<laughs> เอาทักทายพี่เออ่าไม่ได้เจอกัน
แมนครับ
หลายคลิปเนาะ
ครับผม
เพราะว่าพี่เอไป บูชาพระอยู่
แมนครับไป
<laughs> พระธาตุนาดูน
ประธานท่านดุลครับผม
ครับพี่น้อง
ไปบูชาพระ
ไปบูชาพระนะครับพระธาตุนาดูนน้ำพี่เอหลายนะพี่น้องใครอยากแบ่งปันกับแบ่งกับพี่เอเลยครับพระธาตุอ่าพระแผงเนาะ
ครับ แมนครับพระแพงพระพิมพ์
พระแผงหน้าดูนครับ พระพิมพ์
แมนครับ
พระธาตุนาดูนของแท้ครับกับพี่เอสารคาม
ครับ มันไปน้ำพาคักแล้วครับช่วงนั้น
<laughs> วันนี้ได้งัวมาหาแบ่งปันพี่น้องเนาะ
แมนครับงวดชุดใหม่หมดเลยครับผม
ครับชุดใหม่ทั้งหมดเลยพี่น้องมีแต่ตัวงามๆแดงๆพันธุกรรมดีๆ
ครับ ครับ
สารพิกัดกระตังวิธีเอ่ออยู่ในตัวอำเภอว่าปีปทุมนะครับอ่าเยื้องๆกับโลตัสมาอ่าว่าปีปทุม
แมนครับ
นี่พี่น้อง สวยๆกันเลย บ่เสียเวลานะครับเนาะ
ครับผม
ไปตัวแรกแหกหมานเลย
ตัวแรกเอาเบอร์โทรกันมาครับอาจารย์
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรก็ได้ครับพี่น้อง
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดเนาะ
แล้วก็ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดแปดเจ็ดแปด
แปดแปดเจ็ดแปดเนาะ
ครับผมไอ
ครับ
ดี ไลน์กับสองเบอร์นี่ครับ เฟซบุ๊กเอสารคามสารคามครับผม
แล้วก็เฟซบุ๊ก เอสารคามสารคามเนาะ
นั่นครับ
ครับพี่น้องเอาไปตัวแรกแหกหมาเลยพี่น้อง
ครับผมเอาแม่ลูกก่อนเลยครับ
พอวันนี้แดดแห้งครับ
ครับ
<laughs> อ่าเป็นแม่ลูกเนาะ อ่าลูกมันตัวไหนครับผม
ลูกมันตัวนี้ครับผม
อ๋อลูกมันตัวนี้เนาะ
นี่ครับไล่ไล่มาเมียว
อ่าเดี๋ยวไล่ลูกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับแม่ลูก
ครับ
ลูกตัวเมีย
ครับ
อ่าสวยๆเลย โอ้แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับตัวนี้
แมนครับ ตี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ให้แล้วครับ
โอ้ลูกผู้ใดครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อ่าพี่น้อง
หนาๆเลยครับตัวนี้
อ่านี่เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งแผ่นถ่ายกันพี่น้อง
เสียกพันพันคอเหมือน
<laughs> อ่ะตัวนี้เป็นลูก เค สามหนึ่งเจ็ดเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้สามเดือนกว่าเขาสี่เดือนครับ
สามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนลูก
มันครับ
เค เอฟ สามหนึ่งสวยๆ
เพื่อนเออ
อ่า นี่ยืนน้ำกันแล้วครับพี่น้อง
ครับ
แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง
ครับ
อ่าเป็นลูกตัวที่เท่าไหรครับ
ลูกแรกครับผม
เป็นวัวลูกแรกเนาะ
ครับ
อ่านี่พี่น้องนี่ฟัง เอฟ สอง ครับสวยๆเลย แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับผม
แม่สูงร้อยสี่สิบสาม นี่ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ลูกตัวแรกครับผม
เอาลูกตัวแรกเนาะ
ลูกตัวแรกครับ
สถานะแม่เป็นไงครับ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเนาะให้นมลูกครับลูกเคฟสามหนึ่งในประมาณ
นั่นครับ ครับผม แล้วลูกเก่งครับครับ
สามเดือน
แม่นครับ
โอ้หนังหนาแห้งครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
ผมครับผมตี เอฟ เอฟ สองให้แล้วครับผมไปพัฒนาเลยครับ
ตีเอฟสองให้พี่น้องผู้ใด สายพัฒนาเลือดร้อยพี่น้องเอาไปเลี้ยง
ครับ
ย่นระยะเวลาอีกได้หลายปี
เพราะว่าบ่บ่ให้เสียเวลาเลยครับผม
แม่น
ลูกงามนี่ครับตีให้เลยครับผม
เออพี่น้อง อีกน้อยลูกลูกตัวนี้ก็เป็น เอฟ สาม เนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องอ่ะเบิ้งท้าย แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสอง สี่สิบสามครับผม
ร้อยสี่สองสี่สามนะครับประกันไปที่ร้อยสี่สองนมต้มซีเนาะ
ครับ ครับผม
นมสีไม่มีติ่งทั้งแม่ทั้งลูกสวยๆกกหางใหญ่ๆนี่ ลูกเคฟสามหนึ่งนะพี่น้องอายุ
ครับผม ว่าอันแม่เพิ่นจะมีติงนี่นะครับ
สามเดือน แม่เพิ่นมีนมติ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
อ่าแจ้งพี่น้องเมืองต้น
ครับแจ้งครับผมวันน้ำติงทุกมือนี่เขาบอ
อ่าบ่ถือนะ
นั่นแหละครับขอให้ง่วงงาม
ขอให้ส่งลูกดี
แม่นครับทุกนี้
แม่สูงร้อยสี่สิบสองสี่สามนะครับเป็นแม่ลูกแรกสวยๆอ่า
ครับ แม่นครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องนี่ นี่เบิ้งเล็บงามอ่านมติ่งน้อยๆครับพี่น้องทอเม็ดข้าวโพดนะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับอ่าทอเม็ดข้าวโพดนี่เล็บสวย เป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดลูกสวย อ่ะดูฝั่งนี้ต่อ นี่ แต่ว่าใจลูกดีเนาะ
แม่นครับ
อ่ะหนอกตั้งหลังตรงครับอ่าหลังตรง
ลูกสวยเลยครับตัวนี้นะ
เค เอฟ สามหนึ่งหนาๆเลยครับโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าครับผม
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง
แม่นครับตี F เอฟ
อ่ะ
สองครับโอ้ราคานี่ครับผม
เบิ้งลูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องนี่เบอร์เก้าสิบสาม
ครับ
สวยๆเลย พันธุกรรมดีๆของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ใกล้ๆกับส่งได้ทั่วประเทศครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
ว่าแต่ราคาตกลงกันได้ หกหมื่นห้าพันบาทนะโคมแรกแม่ลูกลูกตัวเมียลูกเคฟสามหนึ่งลูกแรกความนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่แม่สดลูกสวย ทำเขาให้เรียบร้อย สวยครับพี่น้องตัวนี้ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ แดงๆพี่น้องนี่ เป็นแม่สดลูกสวยลูกแรกนะครับพี่น้องนี่ อ่าสวยๆ อ่าตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกเด็ดๆเลยพี่น้อง แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าลูกใหญ่เหลือนะครับพี่น้องนี่
แม่นครับผม
ตัวนี้ลูกผู้ใดครับพี่เอ
ลูก เค เอฟ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้เขาเจ็ดเดือนนะครับผม
เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
ตัวเมียครับผม
<laughs> ว่า
ว่าเป็นตัวผู้ครับว่า
ว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
ดอกต่างๆนี่พี่น้องนี่
ครับ
ลูกเค
แม่แม่กระท้องนะครับ
เอฟ เอาแม่กระท้อง
แม่ท้องคือรีสี่เดือนครับ
แม่ท้องเคอรี่สี่เดือน
แม่นครับ
ลูกเคฟเนาะตัวนี้เนาะเคฟหกแปดครับ
แม่นครับ ตัวนี้แยกให้ได้ครับอาจารย์ผมผมสีแยกให้เลย
เอาแยกก็ได้เนาะยกก็ได้
แม่นครับ แม่นครับ
อ่าพี่น้องอยากแยกอยากยกได้เบิดครับแต่ว่าใจลูกดีตัวนี้ลูกเคฟหกแปดอายุ
ครับ
แปด
เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือน อ่า ยางหนายางไงเลยพี่น้องเอา แข้งขาใหญ่ครับหนังย่นๆครับนี่เป็น เอฟ สอง นะครับ
แม่นครับ
อ่าตีเบอร์ให้เรียบร้อยครับนี่ อ่าเดี๋ยว
เพื่อนไปเพื่อน
เอาเบิ้งแม่กันครับนี่แม่เป็น เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ทองกับเคอรี่นะครับ
แม่นครับ
เคอรี่จักเดือนกับพี่
สี่เดือนครับผม
สี่เดือน
ครับ
อ่า สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบนะครับ
ครับ
เป็นแม่ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
หนา แม่นครับบอกครับลูกลูกตัวนี้ลูกสองครับผม
อ่ะพี่น้อง ตัวนี้ลูกสองเนาะ
ครับลูกสามในท้องครับตัวนี้ครับ
อ่ะเป็นลูกสองนะครับ ตัวนี้
ครับ
หนาๆใหญ่ๆเลยลูก เค เอฟ หกแปด เจ็ดเดือน
ครับ
สูงหนาพี่น้องแผ่นหลังกว้างๆนะครับ
ครับ
สีแดงเข้ม
หนาเลยครับผม <laughs>
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับสามสิบเดี๋ยว
ร้อยสามสิบกว่าครับผมร้อยสามสิบห้าบวกครับผม
เนาะ ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
นั่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่ ทรงลูกดีนะครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามหรือสี่แยกก็ได้พี่น้องผู้ใดงบอะไรแยกผู้ใดพอมีเงินยกก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ท้องกับเคอรี่ สี่เดือน
แม่นครับ
อ่าเป็นแม่ท้องสามเนาะ
แม่นครับ
ท้องที่สามส่วนตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับเบื้องการใจลูกของมันครับนี่ ลูกเคหกแปดครับ เอาถ้าแยกนี่แยกแบบไหนครับ
ลูกนี่ห้าสิบห้าครับผม
ลูกนี่ห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
ครับ
พันธุกรรมดีๆของ เค เอฟ หกแปด เจ็ดเดือน
ครับ
เป็น เอฟ สอง นะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้ง ว่าเป็นง้วผูที่แรกครับพี่น้องนี่สีก็เข้ม
<laughs>
นี่หนอกตั้งหลังตรงครับ ท้ายหนาๆครับแข้งขาใหญ่มากครับ
แม่ สี่หมื่นเก้าครับผม
แม่สี่หมื่นเก้า
ครับ
ว้าเบิ้งแม่ไอเบิ้งการจ่ายลูกครับพี่น้องนี่ สื่อไปคุ้มแน่นอนครับพี่น้องเบิ้งการจ่ายลูกแล้ว
<laughs> ครับ
ตัวนี้สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบเนาะบวกครับ อ่าทองกับเคอรี่ครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
สี่เดือน เปิดไปแค่สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้า
ครับลูกหาหมื่นหาครับ
ตัวนี้ ลูกหาหมื่นหาครับอ่างไงครับพี่น้องตัวนี้
ครับ ครับห้อนแดดครับเลย
อ่า มันห่อนแดดครับพี่น้อง
ครับเอาเอาเขาเลยอาจารย์เนาะ
เอาเขาเลยก็ได้ครับผม
ครับผม <laughs> ไปเลยครับผม
นี่ ทายใส่แดดได้พี่น้องตัวนี้
ไปยกก็ได้
โคมที่สามครับพี่น้องเป็นแม่ลูกสวยๆคือกัน แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เหมือนกันอ่ะพี่น้องลูกสาวตัวนี้ลูกสาวคนไหนครับพี่เอ๋
ตัวนี้ลูกสาวหกแปดครับผม
เค หกแปดได้จักเดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ได้สามเดือนเขาเขาสี่เดือนครับผม
สามเดือนสิเข้าสี่เดือนพี่น้องหนังย่นย่นย่นเลยพี่น้องนี่
นั่นครับ
ลูกเคหกแปดสามสิเข้าสี่เดือน
ครับ
ส่วนแม่เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ
แม่นครับแม่ เอฟหนึ่งลูก
แม่เอฟหนึ่ง
เอฟสองครับ
ลูกเอฟ สอง
แม่ร้อยห้าสิบบวกด้วยครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
แม่ลูกแรก แม่ผสมได้เดือนหนึ่งนะครับ
แม่ก็ผสมแล้วแม่
แม่นครับ เปอร์เซ็นต์ติดคักเลยครับ มันเงียบไปเลยครับตอนนี้ผมถ่าตัวท้องครับ
มันเงียบไปเลยเนาะ ก็มีรุ่นซื้อซื้อสองรุ่นสามเนาะ
แม่นครับ
โอ้แม่เป็นแม่หัวโล้นนะครับ สูงยาวครับ สูงร้อยห้าสิบ อ่า
หาสิบสองหาสิบสามนี่ครับผม
ห้าสิบสองครับพี่น้อง
แม่ลูกแรกครับ
เป็นแม่เอฟ หนึ่ง ลูกสาว เอฟ สอง ของ เค หกแปด แม่ผสม เคไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมเคฟสามหนึ่งเลยครับ
อ่าได้ได้เดือน
ในเดือนหนึ่งครับผม
ได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นครับถ่าตัวท้องอย่างเดียวครับตอนนี้
สวยๆ ขาลอดตรวจทองเลย
แม่นครับ
อ่าพี่น้องเนี่ยโคมนี่เปิดไปยังบาทพี่
โคมนี่ผมเปิดไปอยู่เจ็ดหมื่นห้าครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะพี่น้อง
ครับ
แม่ลูกสวยๆครับแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับอ่าเบิ้ง เบิ้งกกหางลูกครับนี่สวยๆ ตัวนี้ผมมีติ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่าตัวไหนมีติ่งก็จะแจ้งพี่น้องนะครับอ่ะลูก เค เอฟ หกแปด ครับสวยๆนะครับครบนี่เปิดไปในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
แม่นครับ
ราคาต่อรองได้ครับทำเขาให้เรียบร้อยเอ๊ะนอกตั้งๆแผ่นหลังแตกๆครับนี่
ครับ สวยๆเลยครับ แม่เพิ่นสิมีติ่งอยู่ด้วยครับ อาจารย์
แม่แม่เพิ่นมีติ่งเนาะ
ข้างหลังครับ เป็นเป็นข้าวโพดครับ ผมนี่น้อยครับผม
อ่าเป็นเม็ดข้าวโพดด้วยกันอ่าพี่น้อง
นี่ครับผมแม่เพิ่นเครื่องอม
ว่าได้มีผลในการส่งลูกนะครับพี่น้องตัวนี้แม่เป็นแม่ลูกแรกป่ะครับเนี่ย
ครับ แม่นครับ แม่ลูกแรกครับผม
เป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยครับ
ครับ แม่ผสมไว้แล้วได้ได้เดือนหนึงครับผม
ซื้อสองรุ่นสามพี่น้องโอกาสติดสูงมากๆครับคมนี่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แม่นครับ ครับ
แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สองสวยๆกำไร
คันปิดนี่ถือเป็นโปรโมชั่นไปเลยนะครับ
<laughs> นี่พี่น้องแข้งขาใหญ่มากครับ
เพราะว่าคันฮอดมือผมผมติดตรวจท้องเลยครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์ท้องมันก็สูงแหละครับเพราะว่ามันเงียบไปเลย
<laughs> เพราะว่ากันมันติดท้องมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนี่
แม่นครับมันงัวใหญ่
พี่น้องนี่ ครับพี่น้องมันสูงร้อยห้าสิบบวกครับนี่
ครับ แม่นครับ
ราคานี่ต่อรองเลยพี่น้องมีหน่อยมีหลายก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับแม่
ครับผม
เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับเปิดไปในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอ่าตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
อ่าตัวต่อไปพี่น้องแม่คุ้มใหญ่ๆครับพี่น้องเป็นแม่หัวโลนลูกกับหัวโลนเนาะ
ครับ
ลูกเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับพันธุกรรมโครงสร้างใหญ่ๆครับตัวนี้ลูกผู้ใดครับพี่เอ๋
ลูกวิโก้สองล้านครับ
ลูกวีโก้สองล้านครับพี่น้องป้าพี่น้องเนื้อหนังไหมจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ได้หาเดือนครับผม
ลูกวีโก้ห้าเดือน
ครับสี่เดือนก็หาเดือนครับผม
สี่เดือนกว่าจะเข้าหา
แม่ท้องสามเดือนนะครับ
เอาแม่กระท้องสามเดือน
แม่นครับ
ก็เป็นสัตว์ไว้เนาะตัวนี้เนาะ
แม่ท้องเคฟสามหนึ่งครับ
แม่กระท้องเคฟสามหนึ่ง
ไอ้ปลายหางบอไม่ได้ขาดด้วยครับขนขนหางมันของนี่ครับ
ของลวด <laughs> เออของอัน
ของไอ้นี่ครับ นี่ครับรังเกิดครับอาจารย์นี่เห็นปะ
ครับ ครับผม
ครับหางกำลังเกิดครับ
อ่าขนมันอันรุดนะครับเนาะ
แม่นครับมันรวดมันของอันตะปูนี่ครับ
มันของมันของ ครับผม <laughs> อ่าลูกวิโก้สองล้านสี่เดือนจะเข้าหาเดือนพี่น้องหนอกตั้งหลังตรงอ่าแม่กระท้องครับท้องก็ไปก็
มันแกงไปแกงมาเลยครับ อ่าเค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคสามหนึ่งสามเดือน
ครับผม
แม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับเป็นลูกตัวที่อะไหรครับ
ลูกตัวแรกครับผม
ลูกตัวแรกคือกันแม่สดลูกสวยอีกแล้วครับพี่น้องเนี่ยอ่าแม่สวยครับพี่น้องสวยๆเลยตัวนี้ลูกเคเอ่อวิโก้เนาะ
แม่นครับ ครับ ครับวิโก้สองล้านครับหน้าสั้นๆ
สี่สิเข้าหาเดือน
ครับ
อ่ะพี่น้องหลังแตกๆโอ้สวยหนาตันเลยครับพี่น้อง
ครับถึงเชื่องเลยครับ
แม่เอฟหนึ่ง ลูก เอฟ สอง
ครับมุริถาใบด้วยครับผม
ถ่าไปเนาะแต่ว่ารับรองมาได้ทุกตัวพี่น้อง
นั่นครับ ได้แน่นอนครับเป็นแบรนด์เจ้าของเองครับผม
อ่าเป็นแบรนด์ของพี่เอสารคามนะครับ
ครับ
เปิดแยกก็ได้ยกก็ได้
แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าแยกก็คือแม่เปิดไว้ที่
หกหมื่นครับผม
หกหมื่นบาทนะครับพี่น้องแม่สูงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องร้อยห้าสิบบวกหมดเลยเนาะ
แม่นครับร้อยห้าสิบบวกครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับส่วนลูกวิโก้สองล้าน เอฟ สอง ตัวนี้
ครับ เปิดไว้
สี่สิบเก้าเดือนเปิดไปที่
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามพันบาทนะพี่น้องพันธุกรรมดีๆของวิโก้สองล้านหลังแตกๆพี่น้อง เอฟ สอง สายพัฒนาห้ามพลาดครับสวยๆเลยอ่ะหนอกตั้งหลังตรงพี่น้องแผ่นหลังกว้างๆแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ เล็บสวยครับพี่น้อง อ่าลูกนี่หาหมื่น ห้าพันบาทเนาะ
หาหมื่นสามครับผม
แม่หกหมื่นบาทครับพี่น้อง
ครับผมแยกได้ครับผม
ราคานี้แยกก็ได้ยกก็ได้ถ้ายกจะได้ราคาถูกครับ
นี่ครับผม แม่ครับยกเลยราคาถูกครับผม
อ่ะพี่น้องสูงครับพี่น้องแม่นี่สูงแห้งนะครับร้อยห้าสิบบวกครับ ตีต่ำๆไว้นะครับ นี่ เบิ้งฟังนี่ครับ ฟังนี่อาจจะย้อนแสงนะครับ อ่าแม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือนเปิดไว้ที่ หกหมื่นบาท ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องหรือจะยกแม่ลูกไปก็ได้ครับพี่น้อง อ่ะตัวต่อไปเลยครับ อ่ะตัวต่อไปพี่น้องที่เด็ดเลยครับวันนี้ แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับพี่น้องใหญ่ๆหนาๆตันๆเลย
แม่นครับเด็ดเลยครับผม
เอา เป็นแม่เฟบยักษ์ครับลูกกับไส้ยักษ์ครับพี่น้องตัวนี้ลูกผู้ใดพี่
ครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเป็นเอฟสอง
โอ้ยงามครับครับผม เอฟสอง
หนาตันพี่น้องนอกตั้งหลังตรงสูงนะครับร้อย
ครับ ร้อยสี่สิบ
ว่ามันร้อย ร้อยสี่สิบ
สามพุ่นละครับผม
สี่สิบบวกครับสี่สามครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกยางใหญ่เลยนะพี่น้องอายุลูกเท่าไหร่แล้วพี่
ครับ ประมาณปีหนึ่งครับผม
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับลูกอ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
ครับ
พี่น้องหนาใหญ่ตันเลย
ครับอันนี้ซื้อสองในสามนะครับ
ซื้อสองในสามเนาะ
แม่ครับแม่แม่ท้องออกฟอร์ดสี่เดือนแล้วครับ
แม่ท้องออกฟอร์ดสี่เดือน
ครับ
อ่าพี่น้องพันธุกรรมของออกฟอร์ดกำลังมาแรงครับ
หนาหนาเลยครับ
หนาหนาตันตันเลยพี่น้องสีนี่เข้มทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับ ครับ
อ่านมสีเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่าพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกลูกสองในท้องครับผม
ลูกสองในท้องเนาะตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับลูกอ่าเคฟเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกลูกเคฟสามหนึ่งปีหนึ่งอ่าพี่น้องเบิ้งแผ่นหลัง สีเข้มนะพี่น้องนี่หนาที่สวยเลย
ครับ
หนาตัน สูงร้อยสี่สิบสามนะครับอายุหนึ่งปี ส่วนแม่ท้องกับออกฟอร์ดสี่เดือน อ่าสูงประมาณร้อย เท่าไหรครับตัวนี้ร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ งวดฟิล์มยังไงพี่น้อง โอ้หนาใหญ่ครับตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้อง นี่สวยๆเลยพันธุกรรมดีๆตัวนี้ทองกับออกฟอร์ดนะครับ อ่ะพี่น้องเบิ้งสองฟัง ฟังนี่อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ่ายพี่น้องเบิ้งทุกส่วน นี่ อ่ะเล็บสวยครับพี่น้องมือเรื่องดี นมซีนะครับตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้อง เล็บสวยไม่มีปัญหา เบิ้งถ่าย เดี๋ยวพี่น้องถ่ายบักใหญ่เลยพี่น้องนี่
ถ่ายหนาเลยครับผม
หนาตันเลยเนาะ
หนาหางเป็นพ่วงเลยครับ
นี่ นี่ โค่นหางบักใหญ่เลย หางเป็นพ่วงพี่น้องพ่วงลาม เกือบตกดิน อ่ะลูกนี่สุดยอดครับพี่น้องลูกในปีหนึ่งนะครับเป็นลูกของ
ครับ เค เอฟสามหนึ่งครับผม
เคเอฟสามหนึ่ง อายุหนึ่งปี
เดี๋ยวลูกก็เป็นสัตว์แล้วครับผมเนี่ย
ลูกก็เป็นสัตว์แล้ว
มาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นสัตว์แล้วครับ
เดี๋ยวก็เป็นสัตว์เนาะเพราะมันมันสมบูรณ์พันธุ์เนาะ
เป็นครับมันคุ้มดูน้มแม่นะครับขนาดใหญ่ปะเนี่ย
โอ้ เอาตัวนี้เปิดแยกหรือเปิดยก
เปิดยกเลยครับผม
เปิดยกซื้อสองในสามเฟบยักษ์ๆแบบนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ผมเปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับพี่น้องสุดคุ้มเลยครับพี่น้องครบนี่
แม่นครับ
เบิ้งตัดการจ่ายลูกเลยครับนี่ลูกกัดหนาเลยครับไทย ลูกสูงร้อยสี่สิบสามนะครับ
แม่นครับ
นี่หนาๆตันๆเลย
<chuckles>
ใหญ่ๆยักษ์ๆลูก เอฟ สอง แม่ เอฟ หนึ่ง นะครับแม่ท้องกับออกฟอร์ด
ไอ้เพื่อน
สี่เดือน
แม่นครับ
อ่ะเป็นลูกแรกครับพี่น้องซื้อสองได้สามเปิดไปที่แสนสามเนาะอ่ะเปิดไปแสนสามครับพี่น้องก็เฉลี่ยแล้วก็ถึงตัวละสี่หมื่นน้อยๆเด้
แม่นครับ แม่นครับ <chuckles> ไปแสนสามครับผม
อ่ะพี่น้องนี่ พี่น้อง นี่พี่น้องซื้อสองได้สามครับแสนสามนี่คือราคาห้องนะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องนี่มีเงินเท่าไหร่ก็
<chuckles> ครับผม ขายงัวอยู่
โทรมาสอบถามได้นะครับซื้อสองได้สามหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับ ครับผม ราคาต่อรองได้นิดหน่อยได้ครับผมคมเนี่ย
เฉลี่ยแล้ว ต่อได้นิดหน่อย <laughs> บ่ได้หอกค่าไหล
แม่ครับเพิ่นโทรมาต่อผมต่อรูดเลยครับต่อสองหมื่นเลยโอ้แต่งั้นเอามากับเกินแสนเอ็ดเลยครับผมราคา
ไอ้บ่ เออ หลอดแสนบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับต่อสองหมื่นเลยมัน
มันใหญ่เลยพี่น้องนี่ โคมแบบยักษ์ๆเลยพี่น้องล่องเฉลี่ยกันก็คือถือตัวละสี่หมื่น
ครับ ตั้งแต่ลูกมันนี่ก็จะเขาเป็นตัวแสนเหรอครับ
กับกับตัวในท้อง แม่นพี่น้องนี่
ลูกเพิ่น
เอฟ สอง นะพี่น้องนี่ เอฟสอง
ครับ
แล้วก็ใหญ่แห้งครับ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบสามสวยๆครับโคมนี่ผู้ใดมักพันธุกรรมใหญ่ๆสิห้ามพลาดเลยครับพี่น้องนี่
ครับ งามเลยครับ ครับ
สุดคุ้มอ่ะนี่สวยๆครับอ่าตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ตัวต่อไปพี่น้องที่เด็ดอีกของมูนี่ครับตัวหนึ่งตัวนี้ลูกผู้ใดครับพี่เอ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นวัวสาวน้อย เอฟ หนึ่ง นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุหกเดือนครับผม
อายุหกเดือนพี่น้องเบิ้งลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุหกเดือนครับสุดยอดของสีครับพี่น้องตัวนี้แดงเข้มเลยพี่น้องหนาหนาย่นย่นเลยทำเขาให้เรียบร้อยนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือนอ่าพี่น้องสีนี่เข้มท้ายบักนาวตัดครับพี่น้องโคนหางใหญ่ๆสูงประมาณเท่าไหร่พี่เอตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบบวกครับผม
ประมาณร้อยสามสิบบวกครับนี่อ่ะเบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องหนอกตั้งๆครับพี่น้องนี่แดดมาแล้วครับพี่น้องแดดมายังสีแสบตาพี่น้องต้องใส่แว่นตาเบิ้งนะครับตัวนี้
บ่แดงแต่แขวครับ
ว่าแดงตะเขียวครับพี่น้องนี่
ตอนนี้เห็นหมังขาวอยู่ครับ
พันธุกับ แต่พนักงานหมองขาวพี่น้องทั้งแดงทั้งเข้มพี่น้องบดจัดๆเลยตัวนี้พี่เอเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไปหกหมื่นสองครับผม
หกหมื่นสองพันบาทครับ
แม่ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะพี่น้อง
ต่อรองไหนครับผมต่อมาเลยครับผม
อ่า บ่แม่นตัวหน่อยนะพี่น้องตัวนี้
ครับหนามันหนามันงาม
หนาครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
ตัวนี้ว่า
หนังย่นๆเลย
ทรงเงินแสนนะครับผม
ครับพี่น้องอนาคตเงินแสนครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
อ่ะเบิ่งถ่ายครับอ่ะแข้งขาดีสีนี่เข้มทุกมอง <laughs> ทุกมองครับพี่น้องนี่จึงเชื่องครับสาวน้อย
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือนสวยๆเลยครับโอ้ผู้ใดได้ไปขอบข้องขึ้นสิคักนั่นตัวนี้เนาะอ่ะอนาคตเงินแสนครับอ่ะเบอร์ลึงดีไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบ่มีครับผม
อ่ะพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องดูช้าๆ เอฟ หนึ่ง นะครับตัวนี้เปิดไว้ในราคา หกหมื่นสาม
สองพันสองพันบาทครับผมครับกับราคาต่อได้ครับผม
สองพันบาทนะครับพี่น้อง ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับสวยๆพันธุกรรมดีๆอย่างนี้ครับพี่น้องหายากครับพี่น้องนานๆจะมีแบบสวยแบบไม่มีที่ติเลยครับพี่น้องนี่โอ้ใหญ่แห้งครับสีกับเข้มอ่ะเบิ้งฟังนี่ครับพี่น้องเบิ้งสองฟัง
แม่นครับ ครับ ครับ
อ่านี่ สวยๆอ่าเดินให้พี่น้องเบิ้ง อ่านี่ครับพี่น้องนี่ อ๋อหนายับเลยพี่น้องนี่ฟังนี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับหกหมื่นสองพันบาทครับราคาต่อรองได้นะครับ สวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ อ่ะตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปพี่น้องเป็นแม่สาวครับพี่น้องเป็นสาวหน่อยป่ะพี่ตัวนี้
ได้ครับ
ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกเคอรี่ครับผม
ลูกเคอรี่จักเดือนแล้วครับ
ครับอายุสิบเดือนครับ
ลูกเคอรี่สิบเดือนพี่น้อง
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
สูงร้อยสามสิบพี่น้องแข้งขาใหญ่พี่น้องยืนงามครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
ออกอ่าไล่ๆเนาะเป็นจุดๆเนาะ
แม่นครับเป็นเฟนซี่หนึ่งครับผม
สายแฟนซีน้อยๆครับพี่น้อง
ครับ
ลูกเคอรี่สิบเดือน
แม่นครับ
อ่าพี่น้องลำตัวยาวครับแข้งขาใหญ่นะครับ เป็นสาวน้อย เอฟ หนึ่ง ครับของเคอรี่ อ่าผู้ใดมองหาพันธุกรรมของเคอรี่ครับตัวนี้สูงประมาณร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนี่คือวัดเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ครับ
นมซีเนาะ
แม่นครับ
อ่านมซีไม่มีติ่งนะครับอ่าแข้งขาดีเล็บงาม อ่ะมือเรื่องดีครับพี่น้องนี่ สวยๆเคอรี่สิบเดือนอ่าเบื้องหน้า อ่ะนี่พี่น้อง ตัวนี้พี่เอเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทครับพี่น้องอ้าวพันธุกรรมดีๆของเคอรี่ครับอายุสิบเดือนนะพี่น้องตัวนี้
ครับ
ลำตัวยาวครับหนอกตั้งเลยครับพี่น้องตัวนี้หนอกตั้งหลังตรง สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่ ห้าหมื่นบาท
หาหมื่นครับผมครับ
ถ้วนเนาะ
แม่นครับต่อได้ครับผม
อ้าวราคาต่อได้นะพี่น้องมี
มันเป็นราคาเปิดครับ
อันนี้เป็นราคาร้องไว้นะครับพี่น้องสามารถต่อรองได้มีเงินเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะลูกสาวเคอรี่สวยๆพี่น้องนี่หน้าสวยๆหน้าหวานๆนี่ครับ อ่า อ่ะบักพร้าวครับพี่น้อง หนังย่นๆเลยครับ อ่าเบิ้งทางนี้ อ่ะตัวนี้นะครับลูกสาวเคอรี่สิบเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ด เปิดไว้ในราคาสามหมื่นเอ้ยห้าหมื่นบาทถ้วนครับ
ห้าหมื่นบาทครับผม
อ่ะเบิ้งกกหางเบิ้งท้ายครับพี่น้องอ่าไม่มีตำหนินะครับพี่น้องรับประกันตำหนิ มีเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องนี่ สาวเคอรี่สิบเดือน ห้าหมื่นบาทถ้วน
เออผมเมื่อย
อ่ะตัวต่อไปเลยครับ
เมื่อยแดด
อ่ะตัวต่อไปพี่น้องผู้ใดมักสายแฟนซีกันพี่น้องตัวนี้ที่เด็ดเลย ตัวนี้ลูกผู้ใดครับพี่เอ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับอาจารย์
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องเป็นสาวเป็นแม่สาวเลยป่ะครับตัวนี้
นั่นครับ แม่สาวครับผม
เป็นแม่สาวครับพี่น้อง
เอฟสองนะครับผมว่า เอฟ สอง อาจารย์
เป็น เอฟ สอง ครับเนาะ
นั่นครับนี่ใบใบเพชรนั่นครับ
โอ้เป็น เอฟ สอง ใบเพชรมีนะครับพี่น้องตัวนี้
นั่นครับ
เอฟ สอง ครับพี่น้องมีเอกสารครบถ้วนนะครับจากสมาคมตัวนี้เป็นสาวเนาะเออเป็นงัวแม่สาวนะครับ
นั่นครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เอฟสอง
สิบสี่เดือนนะครับผม
สิบสี่เดือน
นั่นครับสิบสี่สิบหกเดือนครับเนาะเป็นอ่าเกิดพศสองพันยี่สิบสองไหมครับ
อ่ะพี่น้อง ยี่สิบสองเนาะ
เดือนหก
นี่นี่เอกสารได้รายละเอียดอยู่นี่นี่ครบถ้วนนะพี่น้องนี่
แม่นบ่ครับแม่นบ่อาจารย์
อ่านี่เนาะวันเกิดเนาะ
แม่นบ่ โอ้เกิดยี่สิบสามวันยี่สิบสามครับ
เดท อ่านี่น่าจะเป็นนี่ครับพี่น้อง
อ๋อยี่สิบสามเลยครับ
ยี่สิบสามครับพี่น้อง
อืม จะปีกว่า
อ่าเดี๋ยวจะเบิ้งเบิ้งอีกทีนึงเนาะ
นะครับ
ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพี่น้อง สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกครับร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสองครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับ อายุ อ่าสิบสี่เดือน ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เอฟ สอง แข้งขาใหญ่มากครับตัวนี้
แม่นครับแข้งขาใหญ่
ท้ายหนา
ครับ
อ่ะหนอกตั้งหลังตรง
กกขาใหญ่ๆครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
แม่นครับเพิ่นจะมีเม็ดข้าวโพดอยู่ข้างในครับ
อ๋อมีเม็ดข้าวโพด
นมครับผม
อ่าพี่น้องมีมีจริงน้อยๆนะครับพี่น้องเป็นเม็ดข้าวโพด
ครับ แต่ เอฟสอง นะครับตัวนี้
แต่ว่าเป็น เอฟ สองเอฟสอง
ครับ
จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ อ่านี่ครับเอฟสอง
กกขาใหญ่
นี่พี่น้อง ตัวนี้นะครับเลขสองตรงนี้นะครับมันจะไล่ตาหน่อย อ่าสูงนะครับพี่น้องสูงใหญ่
<laughs> ครับลายแฟนซีครับผมเนี่ยหายากครับ
แข้งขาใหญ่ ผู้ใดมองหาสายแฟนซี่ครับพี่น้องสวยๆเลย แล้วทีมงานเป็นพอดีนะครับพี่น้องลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ สูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่นละ
แม่นครับ
อายุสิบสี่เดือน
นอกตั้งหลังตรงนี่ครับ
นี่พี่น้องแข้งขาใหญ่หนอกตั้งหลังตรงตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง
งัวเอฟสอง นะครับเนี่ยเนื้อหนัง
เอฟ สองนะพี่น้องนี่
โคตรดีเลยครับตัวนี้
ต้องย้ำว่า
<laughs> ครับ
เอฟ สอง ราคานี่หายากครับพี่น้อง
โอ้ครับ
พันธุกรรมดีๆครับอายุสิบสี่เดือน
แม่นครับ
ห้าหมื่นห้าพันอีหลีเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องฟังบ่ผิดนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นสาวเนาะไอ้วัวแม่สาวอีกน้อยก็ทับได้แล้วตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่ะอีกน้อยก็ผสมได้พี่น้องโอ้ลำตัวยาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ยาวครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาว สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับ เป็นแม่สาว อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าแข้งขาดีไม่มีตำหนิอาจจะมีนมจริงอ่ากระแจงพี่น้องก่อน
ครับ
อ่ะนี่ครับพี่น้องลำตัวยาวสิเปิดราคาไปอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
ราคาต่อรองได้ครับพี่น้องนี่สวยๆเลย โครงสร้างดีๆ
อย่าเข้าห่ม
อย่าเข้าข้อครับมันแดด <laughs> เอาตัวต่อไปเลยครับผม
<laughs>
อ่ะตัวต่อไปพี่น้อง ตัวปิดคลิปพี่น้องตัวที่เด็ดเลย ตัวนี้ลูกอะไรครับพี่เอ
ตัวนี้ลูกวิโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านพี่น้องสูงท่วมหัวพี่อินครับพี่น้องตัวนี้ อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
เย็น อายุสิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือน แหมพี่น้องลูกวีโก้สองล้านสิบหกเดือนครับ ยังหนายังใหญ่เลย สูงใหญ่แข้งขาใหญ่มากสีเข้มนะครับ เป็นงัวสาวเนาะสิบหกเดือน
แม่นครับ ใบเกิดครบด้วยครับผม
ใบเกิดครบครับ
ตอนนี้ผมท่านได้ตีเอฟกันย้อนว่าหาที่ลูกค้าเพิ่นอยากเอาไปตีเอฟเอง
อ๋ออยากไปเขาสังกัดขอกเขาฟาร์มเพิ่นจังซี่เนาะให้เพิ่นตีเองหรือว่าอยากให้ตีเอฟ
แม่นครับ
ก็ตีได้ครับพี่น้อง อ่าแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากไปตีเป็นสังกัดอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้ อ่าก็เลยเพิ่นได้ตีให้ครับพี่น้องเบิ่งโกกหางครับพี่น้อง โอ้ เป็นลูกวิโก้สองล้านนะครับพี่น้องสิบหกเดือน ใหญ่แห้งครับตัวนี้ พันธุกรรมดีครับครับ ไม่มีตำหนิแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่นมสาวหน่อยครับพี่น้องนี่ นมสาวครับซีไม่มีตำหนิ หนาหนาตันตันเลย สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าครับผม
ร้อยสี่สิบห้านะครับอายุสิบหกเดือนวีโก้สองล้านทั้งนี้อาจจะย้อนนะครับ
ครับ แม่เพิ่นร้อยหกสิบเลยครับว่าแม่นี่
แม่เพิ่นร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
เบิ้งถ่ายครับพี่น้องเอาเบิ้งยางพี่น้องเบิ้ง นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลย โอ้มันใหญ่แห้งครับพี่น้อง เป็นแม่สาวได้พี่น้องสิบหกเดือน
ครับ
แต่ว่ารับประกันความใหญ่ความหนาครับตัวนี้ ตัวนี้พี่เอเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเก้าพันบาทนะพี่น้อง ง้อเฟรมยังยักษ์ครับพี่น้องใหญ่ได้อีกหลายครับตัวนี้
แม่นครับ
เป็นลูกสาววิโก้สิบหกเดือนนะครับ ตัวนี้เอกสารใบหลอดครบเนาะ
ครับเป็นฮอน
ตัวนี้ได้ยินว่าเอามาจากไอ้เสียตูมา
อยู่แดดไร แม่นครับเสียตู่ครับผม
เสียตูโชคนิรมิตฟาร์มครับพี่น้องนี่
ครับ ไปแบ่งผืนมาครับ
ไปแบ่งจากเสียตูเป็นแบ่งมาให้ครับพี่น้องลูกวิโก้สองล้านครับ
ครับ
พี่น้องเบิ้งพันธุกรรมของวิโก้พี่น้องนี่พอพันธุ์ดีแห้งครับพี่น้องนี่ ได้ลูกดี อ่ะได้แม่ดีเฮงง่ายไปหนาครับตัวนี้
แม่นครับ
นอกตั้งหลังตรง หนาที่สวยครับพี่น้องนี่ อายุแค่สิบหกเดือนนะครับพี่น้องย้ำอีกทีนึงว่าสิบหกเดือนเอกสารใบหลอดครบนะครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่หนึ่งแสน
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทนะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศครับ นี่ พี่น้องอยากได้วัวงามๆครับพันธุกรรมดีๆตัวเดียวจบเลยครับตัวนี้ อ่ะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับงามๆเลย หนึ่งแสนสามพันบาทครับ สวยๆเลยครับ อ่ะ โอ้งามแห้งครับตัวนี้พี่น้องตัวนี้ว่าแม่สาวย้ำมาสิบหกเดือนนึงนะครับพี่น้องตัวนี้
งามอีหลีครับตัวนี้
งามแห้งครับ อ่ะ สวยๆเลย ราคานี้ต่อรองได้นะครับพี่น้องใกล้ๆภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวนี้ลูกวีโก้สองล้านสิบหกเดือน
ครับผม
อ่าไม่มีตำหนินะครับเปิดราคาไปที่หนึ่งแสนเก้าพันบาทครับ ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้อง อ่ะพี่เอฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบนะครับผม
เบอร์ศูนย์แปดสาม หนึ่งสี่สี่สองแปดเก้าแปด
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ลงให้นะครับผม <laughs> จำเบอร์เมียเบอร์อะไรเทีย
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ ครับผม เอาสำหรับวันนี้ก็ขอโชคประมาณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม